สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมไบร์ทนะครับที่ปรึกษาการขายที่ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีครับ วันนี้ด้านหลังผมครับอยู่เจ้า Ford Ranger XLT นะครับคันนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 857,000 บาทนะครับเป็นกระบะ 4 ประตูยกสูงนะครับตัวคุ้มค่าอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมนะครับว่าคันนี้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมให้ลูกค้าบ้างนะครับ ตามไปดูกันครับ มาเริ่มที่ด้านหน้าของเจ้า XLT คันนี้เลยนะครับ ฝากระโปรงครับได้ทำการติดตั้ง Scoop ทรง Fit ให้ลูกค้าไปนะครับ Scoop ทรง Fit ก็จะมีโลโก้ Rhino สีขาวนะครับแบบนี้ ตัว Scoop ก็เป็นสีขาวตัวเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็จะตัดด้วยสีดำด้านครับ ตรงพื้นนะครับ ตรงครีบด้านข้างก็เป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันครับ ก็เป็นสีดำด้านที่ตัดกับตัวรถนะครับ เพิ่มเติมไปก็จะมีสติ๊กเกอร์ Ranger ตรงนี้นะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งมาว่าขอเป็น Ranger แบบนี้นะครับ ก็จัดให้ได้ครับต่อมาครับไฮไลท์ของเจ้าคันนี้เลยครับจะเป็นไฟหน้า Mustang นะครับสำหรับตัวเจ้า Ford Ranger XLT เนี่ยครับจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์จากโรงงานมาแล้วนะครับ ที่ทำเพิ่มเติมให้ก็อัปเกรดโคมให้ลูกค้านะครับจะเพิ่มเติมเป็นครีบฉลาม3ครีบนะครับแบบนี้ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light ด้านล่างนะครับ ตัววงแหวนทรงสี่เหลี่ยมนะครับพร้อมกับใส่ไฟสีฟ้า Blue Eye นะครับ ตรงลูกแก้วด้านใน อันนี้เป็นโคมเดิมที่อัปเกรดให้เป็นไฟสไตล์ Mustang แบบเต็มระบบนะครับแบบนี้ ก็ดูเท่ดุดันครับตามสไตล์ Ford นะครับ หน้า F150 นะครับก็จะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่เป็นตัว C แบบนี้นะครับ เป็น Signature ของ F150 Spider นะครับ ต่อมาก็จะเป็นกันชนหน้านะครับคันนี้ทำการเปลี่ยนกันชนหน้ายกชิ้นเลยนะครับ ตัวนี้จะใส่หน้าเป็น F150 Spider นะครับ ตัว F150 Spider นะครับก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้าขนาดใหญ่เป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับ ฟอนต์ FORD ก็เป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันครับ ตรงฟอนต์ FORD เนี่ยครับก็ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ อยากทำสีแบบไหน จะเป็นสีดำด้านดำเงาหรือเป็นสีเดียวกับตัวรถ อันนี้ก็สามารถสั่งได้นะครับ จัดให้ได้ครับ ตัวด้านบนกระจังก็จะเป็นไฟ LED 3 จุดด้านบนนะครับแบบนี้นะครับ ตัวด้านล่างในส่วนของชายกันชนนะครับ ก็จะเป็นสีดำด้านมานะครับ พร้อมกับตัวกันแคร้งด้านล่างจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ไฟตัดหมอกจะมีมาให้อยู่แล้วนะครับ ในรุ่น XLT นะครับ เป็นไฟตัดหมอกของเดิมจากโรงงานนะครับ โดยรวมด้านหน้าเจ้า XLT คันนี้ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับหน้า F150 Spider นะครับ มาต่อในส่วนของซุ้มล้อครับคันนี้มาพร้อมซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะครับแบบมีหมุด เป็นสีดำด้านนะครับสีเดียวกับหน้า F150 Spider นะครับจะมาเป็นเซตเดียวกันนะครับสำหรับคิ้วซุ้มล้อขนาด 6 นิ้ว ตัวที่มีหมุดเนี่ยครับจะเป็นหมุดหลอกนะครับไม่ได้เจาะ body นะครับ ติดตั้งโดยการติดกาว 3M นะครับแล้วก็ยิง ซิลิโคนเก็บขอบให้เนียนๆแบบนี้ครับกันน้ำนะครับ ส่วนไฟหน้าครับติดตั้งครอบไฟหน้าสีดำด้านให้ไปด้วยครับ จาก Ranger นะครับ ก็จะดู match กับกระจังหน้า F150 Spider นะครับสีดำด้านโทนเดียวกันเลยครับ ลงมาต่อในส่วนของล้อแม็กนะครับคันนี้ ทำการเปลี่ยนแม็กให้ลูกค้าเป็นแม็กขอบ 18 นิ้วนะครับเป็นแม็ก ลายมาเวลนะครับสีดำคลิปเงินแบบนี้ครับ มาพร้อมยาง Maxxis 700 นะครับ Bravo AT ครับขนาดยางก็ 265 60 R18 นะครับ ตัว Maxxis ตัวนี้ก็เป็นยาง All Terrain นะครับสามารถขับได้ดีในทุกสภาพถนนนะครับ วิ่งถนนดำได้ดีครับรีดน้ำได้ดีลุยทางฝุ่นก็ใช้งานได้ครับสำหรับยางตัวนี้ ชุดครอบแก้มข้างครับครอบเป็นสีดำด้านให้ลูกค้าไปนะครับ ของเดิมจากโรงงานของ XLT เนี่ยจะเป็นสีโครเมียมมานะครับ เช่นเดียวกันกับเบ้ารองมือเปิดนะครับสีดำด้าน4ชิ้นนะครับ ก็จะดูตัดกับตัวรถสีขาวนะครับ ด้านบนติดเพิ่มเติมให้จะเป็นราวหลังคานะครับอันนี้ ติดตั้งโดยกาว 3M นะครับอาจจะ ขึ้นไปโยกไม่ได้เหมือนตระกูลพวก Wildtrak นะครับถ้าเป็นพวก Wildtrak เนี่ยจะเป็นเจาะไปกับตัวรถนะครับ กันสาด Ranger 4 ชิ้นครับแถมให้ลูกค้าไปด้วยครับ คันนี้ก็ติดฟิล์ม เซรามิกขนาด 60% รอบคันนะครับให้กับลูกค้า ตรงนี้ลูกค้าก็สามารถสั่งได้นะครับว่าต้องการฟิล์มความเข้มกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วแต่การใช้งานของลูกค้านะครับ ต่อมาเป็นสติ๊กเกอร์ด้านข้างตัวรถนะครับ ตัวนี้ลูกค้าขอเป็น Ranger ตรงประตูนะครับพร้อมกับลายสาดโคลนลูกค้าสามารถ custom นะครับเลือกแบบเลือกลายเลือกสีได้เลยนะครับแค่ลูกค้าแจ้งมาครับเดี๋ยวทางเราจะจัดให้ได้นะครับ บันไดข้างก็เป็นบันไดเดิมจากโรงงานนะครับซึ่งแข็งแรงมากอยู่แล้วครับสำหรับบันไดของ Ford รับน้ำหนักได้ถึง100กิโลนะครับสำหรับบันไดเดิมจากโรงงาน มาต่อในส่วนของกระบะท้ายนะครับคันนี้ติดตั้ง roll bar เป็นของ Outlander ให้ลูกค้าไปนะครับ จะเป็น roll bar เหล็กสไตล์ออฟโรดนะครับเป็นสีดำด้านแบบนี้ มาพร้อมกับโลโก้ Outlander สีแดงแบบนี้เลยครับ จะเป็น roll bar ตัวยอดฮิตนะครับสำหรับกระบะ Ranger จะเห็นกันเยอะนะครับ ตัวนี้ที่พิเศษก็คือจะมีไฟเบรกจุดที่ 3 มาให้ด้วยนะครับเป็นตัวท็อปของ Outlander นะครับตัวนี้ ก็แข็งแรงครับสามารถใช้งานได้จริงครับลูกค้าคนไหนที่สายแคมปิ้งบรรทุกของเยอะๆอันนี้สามารถผูกสัมภาระได้เลยนะครับแข็งแรงมากมาต่อกันที่1ไฮไลท์ของเจ้าคันนี้เลยครับคันนี้ทำการเปลี่ยนโคมไฟท้าย จากของเดิมนะครับเปลี่ยนเป็นโคมแบบ smoke นะครับเป็น LED เต็มระบบนะครับแบบนี้ ตัวเส้นไฟ LED นะครับจะเป็นลักษณะคล้ายๆตัว J นะครับพร้อมกับไฟเลี้ยวไฟถอย เป็น LED ทั้งระบบนะครับตัวนี้จะเป็นของแต่งยอดฮิตอีกชิ้นหนึ่งนะครับสำหรับตระกูลกระบะ Ranger ครับ ลองดูใกล้ๆดูครับ เป็นโคม Smoke V2 นะครับสำหรับโคมไฟท้าย ต่อมาก็จะเป็นครอบฝาท้ายกระบะนะครับเป็นงานชิ้นเดียวชิ้นใหญ่แบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมฟอนต์ FORD สีขาวแบบนี้ครับสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัวพื้นก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ ลักษณะของตัวฟอนต์เนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆ3มิตินะครับเป็นตัวนูนขึ้นมา ต่อมาก็เป็นกันชนท้ายจาก Outlander ครับที่ใส่เพิ่มเติมให้ลูกค้าไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเข้ารูปนะครับซึ่งจะมีห่วงลากจูงสีแดงมาให้แบบนี้นะครับ พร้อมไฟ LED เป็นไฟถอยนะครับกรณีลูกค้าถอยหลังเนี่ยครับจะช่วยส่องสว่างที่พื้นให้นะครับตรงนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็สวยงามด้วยครับ มาพร้อมกับหัวบอลลากเรือครับ ลูกค้าสายแคมปิ้ง สายเข้าป่าอันนี้สามารถลากเรือลากเจ็ตสกีได้นะครับแข็งแรงมากสำหรับหัวบอลตัวนี้ มาพร้อมกับไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับเป็น LED ตัว XLT เนี่ยครับจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาแล้วนะครับ4จุด ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับในกรณีที่เปลี่ยนกันชนท้ายตัวเซ็นเซอร์นะครับยังใช้ได้เหมือนเดิมทุกตัวนะครับ สำหรับเซ็นเซอร์กะระยะของ XLT เนี่ยครับ และที่พิเศษครับคันนี้ติดตั้งกล้องถอยหลังให้ลูกค้าด้วยนะครับจะทำงานคู่กับจอ Android ขนาด 9 นิ้วด้านในนะครับ ครับมาดูต่อที่ด้านในของเจ้า XLT คันนี้นะครับ จอเดิมที่มากับตัวรถนะครับจะเป็นจอ Sync 3 ขนาด 8 นิ้วนะครับ คันนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนจอให้เป็นจอ Android ขนาด 9 นิ้วนะครับก็ User Interface ก็จะประมาณนี้ครับ เป็นจอทัชสกรีนระบบ Android นะครับรองรับ Android Auto ครับ Apple CarPlay รองรับทั้ง 2 ระบบปฏิบัติการนะครับสำหรับจอตัวนี้ อย่างที่บอกครับสามารถ แสดงผลจากกล้องมองหลังได้นะครับกรณีลูกค้าถอยหลัง สามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้นะครับ มี Wi-Fi ในตัวครับสามารถปล่อย Hotspot ได้ครับ มี Google Map ครับโหลดแอปได้มี Netflix นะครับมี YouTube ตัวนี้ลูกค้าสามารถเสพมัลติมีเดียได้ครบถ้วนในรถคันนี้เลยนะครับสำหรับจอ Android ขนาด 9 นิ้วครับนี่ครับหน้า UI ก็จะประมาณนี้นะครับ จอระบบทัชสกรีนนะครับมีเบราว์เซอร์ครับมี Google Chrome มี Google Map นะครับมี YouTube มี Netflix มี Play Store ครับสามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับจอ Android 9 นิ้วตัวนี้ ถือว่าครบถ้วนทุกการใช้งานนะครับตัวพวงมาลัยของ Ford Ranger ทุกรุ่นนะครับใน Model Year 2021 เนี่ยครับจะเป็นพวงมาลัยระบบไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะครับ ซึ่งจะทำให้มีน้ำหนักเบามากๆนะครับในยามขับขี่คุณผู้หญิงคุณสุภาพสตรีนะครับ ที่กังวลว่าขับรถกระบะมันจะต้องหนักมันจะต้องขับยากแน่ๆเลยอันนี้ ไม่ใช่เลยนะครับสำหรับ Ford Ranger ของเราแต่ในขณะเดียวกันครับในกรณีที่ลูกค้าขับรถที่ความเร็วสูงขึ้นนะครับ พวงมาลัยตัวนี้ก็จะหนักขึ้นตามครับจะช่วยหน่วง จะทำให้ลูกค้าเนี่ยควบคุมอย่างมั่นใจมากขึ้นครับให้ feeling ที่แบบรู้สึกว่า handling ที่ดีครับการควบคุมที่ แม่นยำนะครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยครับพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยระบบ multifunction นะครับจะมีปุ่มควบคุมการใช้งานทั้งหมดมา2ฝั่งนะครับ ด้านซ้ายครับ จะเป็นปุ่มควบคุมระบบเครื่องเล่นเพลงนะครับปุ่ม next ปุ่มถอยหลังนะครับปุ่ม volume บวกลบ ปุ่มเมนูนะครับ ด้านล่างปุ่มสั่งการด้วยเสียงครับเป็นการควบคุมแบบ voice control นะครับซึ่งรองรับการสั่งการโดยภาษาไทยด้วยนะครับ สามารถสั่งการด้วยเสียงทุกอย่างครับ เปิดปิดแอร์ เปิดปิดเครื่องเล่นเสียง เปิดปิดเพลงนะครับ มีปุ่ม mute เสียง ปุ่มโทรออกวางสายนะครับ มาทางด้านขวาครับ ปุ่มด้านบนเป็นปุ่ม Navigation ก็สามารถปรับแต่งหน้าจอนะครับ จากหน้าแผงแดชบอร์ดได้นะครับ ปุ่มเมนูต่างๆ ปรับโหมด การขับขี่ต่างๆนะครับ ตัวนี้สามารถทำได้ ด้านล่างก็มีระบบ Speed Limit มาให้นะครับจำกัดความเร็วไม่ให้เกินนะครับ ระบบ Cruise Control นะครับสำหรับ XLT ก็มีมาให้ด้วยครับ ปุ่มเซต ปุ่มบวกลบนะครับ สามารถตั้งได้ตรงนี้นะครับ ปุ่มปิดเปิดควบคุมไฟหน้าจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับสำหรับ Ford Ranger นะครับ ตัว XLT เนี่ยก็จะมีปุ่มเปิดไฟที่กระบะท้ายมาให้นะครับ เพียงลูกค้ากดปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเปิดไฟที่ด้านหัวเก๋งนะครับ ตรงไฟเบรกจุดที่ 3 ครับ เป็นไฟส่องตรงกระบะท้ายนะครับสำหรับระบบความปลอดภัยที่มีมาให้ใน Ford Ranger XLT นะครับ ตัวนี้จะมีระบบ ROM นะครับ ตัวช่วยเสถียรภาพการพลิกคว่ำนะครับ ส่วนมากจะอยู่ในรถราคาที่ล้านอัพขึ้นไปนะครับ แต่คันนี้ราคาเพียงแค่ 857,000 บาทครับ ลูกค้าจะได้ฟังก์ชันนี้ไว้ด้วยนะครับ ถือว่าคุ้มมากๆเลยครับสำหรับระบบความปลอดภัยที่มีมาให้เอาละครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้า Ford Ranger XLT คันนี้นะครับ ชอบไหมครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรถยนต์ Ford ทุกรุ่นนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook Fanpage ID Line สามารถคอมเมนต์พูดคุยทางใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาคอยตอบนะครับ สามารถสอบถามตัวราคารถสเปครถ พร้อมกับโปรโมชั่นอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาคอยติดตามนะครับว่าคันต่อไปผมจะเอาคันไหนมารีวิวให้ดูครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ